ต่อมาก็เป็นเหรียญ50 สตางค์50 สตางค์ 2,500 โอ้เหรียญสวยใช้ได้เลย50 สตางค์ 2,500 มาทั้งสิ้น290 เหรียญค่ะเหรียญละ1 บาทนะคะได้290 บาท เนี่ยคนที่เขาเก็บเหรียญไว้แบบนี้เยอะๆนะคะเขามีค่ะณปัจจุบันนะคะรับซื้อเหรียญละ1 บาทบางคนบอกว่าโอ้ยเหรียญ1 บาทถูกจังไม่ขายหรอก ถ้าคุณไม่ขาย1 บาทตอนนี้ไว้อีกหน่อยคุณอาจจะเหลือเท่าหน้าเหรียญจริง นี่เรื่องจริงนะคะไม่ได้ขู่นะคะตอนนี้ไม่ขายนะคะอีกหน่อยนะคะราคาจะเหลือ1 บาทเท่าหน้าเหรียญจะบอกให้ ขนาดเหรียญอะไรนะเหรียญบาทหงบาทวัดน่ะป้านาเคยรับซื้อบาท50 ตังค์คนบอกอุ้ยถูกจังไม่ขายหรอกนะปัจจุบันนี้ไม่มีใครรับซื้อแล้วขายไม่ได้แล้วค่ะก็สมใจอยากแหละว่าไม่ต้องขายคือไม่ต้องขายแล้วเพราะขายไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อีกรอบนึง ตังรู7 บาท 2,500 1 บาท เหรียญสตังรูจะมี นิกเกิลทองแดงแล้วก็เหรียญเงินนะคะ เหรียญนิกเกิลก็จะมีชนิดราคา อันนี้5 สตังค์ค่ะ สตังรูนิกเกิลชนิดราคา5 สตางค์รับซื้อเหรียญละ7 บาท สตังรูนิกเกิลชนิดราคา10 สตางค์รับซื้อเหรียญละ7 บาท เขาแยกมาทำไมหนอ ก็ปกติดีนะที่เขาแยกมา30 เหรียญกับ9 เหรียญอันนี้คือ30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบค่ะ39 เหรียญนะคะสตังรู30 กับ9สตังรู39 เหรียญครบ ค่ะก็ อันนี้นะคะกองนี้ได้273 บาท แล้วก็จะมีตังรูนะคะแล้วก็จะมีเหรียญ 25 50 สตางค์25 สตางค์มาทั้งสิ้น25 สตางค์44 เหรียญ ค่ะ44 เหรียญ1 2 3 4 5ค่ะไม่เป็นไร เกินก็เขาก็คงให้ถ้าขาดก็นิดหน่อย <laughs> เนี่ยเขาคงเอาไปแปะกาวติดกับอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะกาวเขาติดได้หมดอะค่ะ รับซื้อเหรียญละ1 บาทเหรียญนี้เขาจะมี มีอะไรอะที่ขีดเนี่ยตรงกลางพอพานอะไรเงี้ย อันนั้นมีจริงนะคะ ที่เขารับซื้อกันแพงๆอะค่ะ รับซื้อกันเหรียญละหลายหมื่นหลายหลายหมื่นแหละ มีค่ะ ของมีจริงนะคะ แต่ยังป้านาถยังไม่เคยเจอ ขีดตรงพอพานคือบล็อกเขาจะเล็กกว่านี้ค่ะ หมายถึงตัวหนังสืออะเขาจะเล็กโลโก้จะเล็กค่ะ